ไปที่สถาบันพระปกเกล้าจังหวัดอุดรธานีได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมด้านการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ที่ห้องประชุมเวสสุวรรณเทศบาลนครอุดรธานีนายณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดโรงเรียนพลเมืองจังหวัดอุดรธานีประจำปี 2567 โดยมีนายนิทัศน์น้อยจันอัดรองนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมโครงการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกรียงไกรธุรพันธ์ประธานคณะกรรมการศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า ด้วยศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดอุดรธานีได้จัดทำโครงการโรงเรียนพลเมืองเทศบาลนครอุดรธานีให้กับผู้นำชุมชนประชาชนอสม.ผู้สูงอายุเด็กและเยาวชนที่มีความสนใจจำนวน 50 คนเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขการมีส่วนร่วมในการแก้ไขจัดการปัญหาและความต้องการของชุมชน สามารถนำเสนอนโยบายสาธารณะต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นในวันนี้นะครับโดยมีการจัดการเรียนการสอนตามรายวิชาที่กำหนดของสถาบันพระปกเกล้าประกอบไปด้วยวิชาการเมืองการปกครองโดยอาจารย์ปรัชญานันท์วิชารัฐธรรมนูญกับความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกรียงไกรธุรพันธ์ วิชากฎหมายและนโยบายสาธารณะโดยอาจารย์พงศธรแสงลี
ข้างล่างสะกดด้วยก็ได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะหันหลังไปถ่ายภาพกับ สถาบันพระปกเกล้าจังหวัดอุดรธานี